สวัสดีจ้า เพื่อนๆเรียว สำหรับมือใหม่ ที่ยังไปไหนไม่ถูก ที่ยังไม่รู้จะทำยังไงให้พี่มาร์กกับ เอ ไอ เปิดการมองเห็นให้เด้อจะเด้อ ค่อยเฮ็ดมาได้สามอาทิตย์ ก็เริ่มก็เริ่มเอาประสบการณ์ของตัวเองนี่มาบอก เพราะว่าสามอาทิตย์ที่ค่อยทำเนี่ย ตอนนี้ผู้ติดตาม เจ็ดพัน กว่า มีรายได้จากดาว สองอาทิตย์แรกที่ทำเพิ่นตัดยอดมาให้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง เหรียญ แล้วก็มีรายได้ที่เพิ่นยังบ่ตัดยอดอีกจากดาวที่เพื่อนๆมอบให้เนี่ยจ้ะ สามจุดแปดแปด พอได้ลองเฮ็ดลองผิดลองถูกเริ่มรู้จักแล้วว่า เอ๊ะทำอย่างนี้ พี่มาร์คเขาชอบ ทำแบบนี้ เอ ไอ เขาเปิดการมองเห็นนะ ก็อยากจะมาบอกมู่คนใหม่ๆที่ไปไม่ถูก ทำยังไงเอ่ย คนจะพอเห็นเพื่อนที่เขาทำโพสต์อะไรลงไปเพื่อนมาคอมเมนต์เต็มเลย เพื่อนกดไลค์เต็มเลย ทำยังไงเราจะเป็นอย่างนั้นบ้าง ทำยังไงเราจะได้อย่างนั้นบ้าง ทำยังไงจะมีคนมาดูคลิปรีวคลิปเรียวเราเยอะๆ ทำยังไงจะมีคนมาคอยสนับสนุนเราบ้าง เด้อจ้ะเด้อ ตื่นเช้ามาเปิดเข้าไปหน้า Facebook ทุกคนเจอเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ แต่ค่อยเจอ เจอโจทย์พี่มาร์คทุกวันเลยจ้ะ เมื่อวานได้มาสามโจทย์จ้ะ <laughs> โจทย์แรก เข้าไปดูข้อมูลของตัวเองด้วย ว่ายังขาดเหลือตรงไหนนะ พี่มาร์คบอก ให้ไปกรอกให้มันครบ ทำไปละ อย่างแรกทำไปเรียบร้อย เพิ่นกระสีขึ้นสีน้ำเงินให้ปรึ้ง คุณทำภารกิจนี้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจที่สอง โพสต์อะไรก็ได้ เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหน้า Facebook นะ ค่อยกับโพสต์รายได้ที่ค่อยได้แหละ เพิ่นตัดยอดมาให้ก็เลยอยากแบบส่งกำลังใจให้เพื่อนๆ คนที่แบบ คนที่แบบท้ออะไรเงี้ย เริ่มหมดแรงจะสู้ก็โพสต์ลงไปว่าค่อยเนี่ยทำสองอาทิตย์นะ ค่อยมีรายได้จากดาวที่เพื่อนๆส่งมาให้เนี่ย พี่มาร์คเขาตัดยอดมาให้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แล้วนะ ทำแค่สองอาทิตย์เอง และยังเหลือยอดที่พี่มาร์คยังไม่ตัดยอดอีกนะ ยอดนี้เพื่อนๆก็ส่งกำลังใจมาให้ค่อยเหมือนกัน อยู่ที่ สามจุดแปดแปด เหรียญ ยังไม่ตัดยอดนะคะ แต่ก็ยังเปิดมาใส่บ่ได้ดอกจ้ะ เก็บไว้หันละ ให้มันครบร้อยดอลลาร์ก่อน ค่อยก็เลยโพสต์ลงไป เพื่อนฝูงเข้ามาคอมเมนต์เต็มเลย อันนี้แหละจ้า มันจะเป็นทริคข้อที่สามที่พี่มาร์คเขามอบหน้าที่ให้ค่อยโพสต์ โพสต์ไปแล้วใช่ไหมหน้า Facebook พอข้อที่สาม พี่มาร์คบอกว่าคุณต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน อ่ะ เพื่อเปิดการมองเห็น แกบอก ค่อยก็เข้าไปคอมหมู่คอมเมนต์มา ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยนะคะ ค่อยก็ไปตอบโต้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะ บ่มีอย่างสิบอกก็ขอบคุณเพื่อนไป แต่ต้องตอบโต้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเลยจ้ะ ไม่ใช่แค่ใต้โพสต์ของตัวเองใด เราก็ต้องไปมีปฏิสัมพันธ์ใต้โพสต์ หน้าฟีด Facebook อะทุกเช้าเลยเราไปดูด้วยนะจ๊ะ เพื่อนโพสต์อะไร ไปไปมีปฏิสัมพันธ์กับเขาไปตอบโต้กับเขาไม่ใช่แค่ใต้โพสต์ใต้โพสต์ของตัวเอง ใต้โพสต์ของเพื่อนด้วย ค่อยทำสามข้อนี้ได้หมดเลย ติ้งติ้งสีน้ำเงินขึ้นมาหมดเลยสามข้อ มันก็จะหายไปภารกิจของวันนี้คุณทำสำเร็จแล้ว นี่มันเป็น trick แรกนะจ๊ะที่มือใหม่ที่จะต้องทำทำตามโจทย์ของพี่มาร์คเพราะเขาเป็นลูกน้องเพื่อนเด้ เพื่อนบอกว่าถ้าคุณทำได้สามข้อนี้ เอ ไอ ก็จะเปิดการมองเห็นให้กับคุณ เพื่อนเขียนไว้เลยเด้ว่า มันจะเป็นการช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคุณได้ แน่ทำสามโจทย์นี้จ้ะ ทำให้มันได้ พี่มาร์คเขาก็จะ ทำให้เพื่อนๆคนอื่นเห็นโพสต์เราเยอะขึ้น รู้จักเรามากขึ้น อันนี้เสริมอีกเด้อ เสริมที่พี่มาร์คเขาไม่ได้กำหนดมาอีกนะ ว่าเราอย่าลืมไปดูคลิป reel ของเพื่อนๆที่เขาโพสต์ลงนะเราก็ไปไล่ดู ดูให้ดูให้จบกดกดคอมเมนต์ กดไลค์กดคอมเมนต์ ถ้าถืกใจคักๆเพิ่นโพสต์คลิปถืกใจก็ไปกดแชร์ให้เพิ่นนำถ้าไปเบิ่งแล้วโอ้ยยังเขียนติดตามอยู่เลย ยังไม่กดติดตามก็ไปกดติดตามเพื่อนด้วย แต่ เวลาทำแบบนี้ อย่าทำเยอะเลยจ้ะทำทีละสามคนทีละห้าคน บางคลิปเราก็อาจจะดูคลิปให้เพื่อนให้จบ กดไลค์อย่างเดียว บางคลิปเราถูกใจมากก็กด กดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม ทำสลับวางกันประมาณสามคนสี่คน ถ้าถ้าเขาเฮ็ดหลายเฮ็ดภารกิจหลายนะเขาจะทำให้ session หมดนะ session หมด session ก็คือระยะระยะเวลาใดเวลาหนึ่งที่เราใช้ Facebook อ่ะอย่าใช้นานเด้อ เฮ็ดให้ได้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเพื่อนก็จะตามมา ฝากไว้นิดนึงนะจ๊ะความสำเร็จ ความสำเร็จในการเป็นครีเอเตอร์ มันไม่ได้สำเร็จที่เราคนเดียว ถ้าเรา ถ้าเราโพสต์คลิป reel อ่ะเราก็โพสต์ได้ โพสต์แล้วใครจะมาดูในเมื่อคุณยังไม่เคยไปดูของเพื่อนเลย โพสต์แล้วใครจะมาคอมเมนต์ถ้าเราไม่เคยไปคอมเมนต์เพื่อนเลย น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าจ้ะคนที่เพื่อนสำเร็จมาได้ สำเร็จมาได้เพราะใคร เพราะเพื่อนร่วมงาน พนักงาน พนักงานที่ทำคลิป reel ด้วยกันนี่แหละจ้ะ เมื่อคุณสำเร็จแล้วคุณก็ต้องกลับมาดูเพื่อน เมื่อเพื่อนเมื่อแต่เราเราคนเราเราคนใหม่เนี่ยเรายังไม่สำเร็จเนี่ย เราก็ต้องไปช่วยเพื่อน คนที่ยังไม่สำเร็จเหมือนกัน แค่นี้แหละจ้ะถ้าเราทำได้ความสำเร็จมันใกล้จะถึงเราแล้ว และเราก็จะสำเร็จเหมือนคนที่สำเร็จมาแล้วด้วย น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเด้อจ้ะเด้อ สิ่งนี้สำคัญจริงๆอย่าลืม อย่าลืมเฮ็ดตาม สำเร็จแน่นอนจ้ะ สามอาทิตย์มีรายได้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า